ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดงหาเห็ดหาหาวตอนตี 4 ตี 5 พี่น้องผม เที่ยพ้อเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ หลังฝนตก ไปพี่น้อง คันบ่ได้ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อย่าว่ากัน บ่เกิดตัวนี้พุ้น เป็นแต่เกิดเห็ดปวก เกิดเห็ดปวกก็บ่เกิดพี่น้องผม นี่คือบ่าวมีเห็นแสงไฟแวบๆ มาแล้ว นี่คือเจ้ามาไต่เอาแล้วบ่พี่น้อง สิมาเอาแล้วล่ะนี่ บ่เห็นเลย บ่เห็นเลยแม้แต่ดอกเดียว อุตส่าห์มาไอ้นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีอุตส่าห์มา บ่าวมีอุตส่าห์มาตะเดิกแล้ว ยังบ่เห็นจักดอกอยู่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ ดอกเดียวก็บ่มีพี่น้องผม <laughs> มันเขาเจ้ามาเอาก่อนบ่ บ่าวมีว่าบ่าวมีมาเช้าแล้วเนาะครับเนาะ บ่าวมีว่าบ่าวมีมาเช้าแล้ว บ่เกิดบ่เห็ดปวก ดอกเดียวก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาเหงือดแท้บาดนี้ ปวกกะกัด โอ้ ไปพี่น้อง เทียฟลุกพ้อเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็นอยู่ดอกหนึ่งพี่น้องผม ดอกหนึ่ง นี่เกิดแสดงว่าหลุดลอดสายตาเพิ่นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ กับเห็ดไข่ของเฮาพี่น้อง ได้ดอกเดียว ดอกจุ่มๆ ดอกเดียว มันแม่นบ่นี่ เดี๋ยวเฮาต้องไปป่าโรงเรียนพี่น้อง บัดเทียฟลุกเนาะพี่น้องเนาะ บัดเทียฟลุก โอ้ย อุตส่าห์มาไต่แต่ตี 5 ดอกเดียวขอหล่อพี่น้องผม ดอกเดียวขอหล่อ เห็ดปวกอยู่โพนก็บ่เกิด นี่ พู้นนะ กระรอก ฮ้องไล่กันอากๆ อยู่พู้น โอ้ โอ้ ไปไสก็คือมีแต่ปวกกัด แต่บ่มันสิมาเห็ดปวกซะบ่พี่น้องผมมื้อนี้ พู้นนะ พู้นนะพี่น้อง พู้นนะ ปวก ปวกหลายแฮงพี่น้อง สิบ่มีบ่เห็ดปวก เอาไปพี่น้องผม โอ้ย ดอกเดียวคอนลอน ไปไปพี่น้อง เข้าป่าโรงเรียนไหม เข้าป่าโรงเรียน เข้าป่าโรงเรียน ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่ามาตอนตี 5 พี่น้องผม มันยังอยากมืดอยากใดอยู่ ได้เห็ดดอกเดียวขอรอ ได้ดอกเดียวคอรอพี่น้องผม บาดนี้ มื้อนี้บ่าวมีว่าสิไปศรีสะเกษ มาพบมาพ้อกันอยู่วันที่ 4 หรือที่ 3 มื้อนี้ วันที่ 4 พี่น้องผม วันที่ 4 สิงหาคมเนาะพี่น้องเนาะ พ.ศ. 2563 วันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2563 มาพบมาพ้อกันกับบ่าวมี เข้าหาป่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เช้านี้หลังจากเสร็จกิจเก็บเห็ดแล้ว บ่าวมีก็สิพาพี่พาน้องไป พาพี่พาน้องไป คนนี้ก็บ่เกิด ไปจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดอยู่ศรีสะเกษก็เตรียมตัวเด้อพี่น้องเด้อ บัดเทื่อกายเฮือนหลังใดบ่มีข้าวบ่มีน้ำกินกะต้อนรับขับสู้บ่าวมีแน่เด้อ ได้ตัวแน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ้านในเล้าข้าวในสวนเนาะพี่น้องเนาะ บ้านอยู่ในเล้าข้าวอยู่ในสวน กะสิไปธุระไปเยี่ยมคนป่วยพี่น้องผม บ่ได้ไปเล่นไปใดเนาะพี่น้องเนาะ มันกะสิลำบากจักหน่อยไปเยี่ยมคนป่วยพี่น้องผม บ่ได้ไปหาเล่นหาใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วกะสิฟ้าวกลับ บ่าวมีสิไปศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ตรงกับวันที่ 4 สิงหาคม 2563 เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยกันป่าโรงเรียน คันมีกะหมานพี่น้องผม บ่าวมีออกแล้วพุ้นพี่น้องผม แสงแมบๆ อยู่พุ้นพี่น้อง แสงแมบๆ อยู่พุ้น เพิ่นหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ แสงแมบๆ อยู่พุ้น เพิ่นมาเอาก่อน คือซ้ำพ่อบ่มีจักดอกเด้อพี่น้องผม เพิ่นเข้ามาเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีแสงไฟแมบๆ ตามที่พี่น้องสังเกตเห็นแหละครับ มีแสงไฟแมบๆ อยู่สองแสง เพิ่นก็น่าสิเอาไปแล้วล่ะพี่น้องผมนั่น สังเกตได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันเพิ่นพี่น้องผม แสดงว่าเพิ่นมาแต่ประมาณตี 3 ประมาณตี 3 ตี 4 นี่แหละ เพราะว่าบ่าวมีมาตี 4 กว่าตี 5 เป็นแสงไฟคนมาเก็บเห็ดพี่น้อง เพิ่นมาก่อนเฮา เฮาต้องทำใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาก่อนเฮา เฮาต้องทำใจ บ่แม่นได้คักอยู่ติพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเบิ่ง เอาดีบ่พี่น้องผม ไปขอเบิ่งนำเพิ่นซะ หมานบ่ครับ หมานบ่ ได้เห็ดสามดอก บ่าวมีได้ดอกเดียว บ่แม่นมาแต่ป่าทางในพุ้นบ่ ทางพ่อใหญ่ไก่พุ้นบ่ เพิ่นว่าได้สามดอก โอ้ เอาครับ มันหมานครับ คันว่าจังซั่น โรงพักฮ้างของเฮาเหมือนเดิมคือเก่าล่ะพี่น้องผม หลังจากโรงพักฮ้างก็เป็นป่าเห็ด ผู้ใดบ่ย้านผีหลอกก็เข้ามาคือว่านั่นแหละ เอาให้เพิ่นไปพี่น้อง น้องตุ้ยเฮาพี่น้องผม น้องตุ้ยตุ้ยเฮาก็มาหาคือกัน ทีมงานบ่นี่ ทีมงานบ่ ที่เข้าไปก่อนสองท่านนี่ บ่ สองคนเข้าไปว่าหั่น ผู้เฒ่าเย็น เอา มัน ไปพี่น้องเฮา ได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง เซียนเพิ่นเข้ามาพี่น้องผม เซียนเพิ่นเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮาก็ต้องทำใจพี่น้องนี่ล่ะ บ่าวมีก็ว่ามาไว้แล้วเด้ เจอเซียนเข้าไปสองสามท่าน ต้องยอมพี่น้อง ไป เฮาไปป่าโรงเรียนเฮาดีกว่า เฮ้ยเพิ่นเข้ามาแล้วบ่ ป่าโรงเรียนก็ได้พี่น้อง ดอกเดียวถามว่าสิเอาลงบ่ พาพี่พาน้องมาป่านนี้วันที่ 4 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเอาลงพี่น้องผม พุ้นร้านเฮาก็ได้เมื่อเจออยู่พุ้น ไปพี่น้อง ไปลุยทางในกันบัดเทื่อหมานเนาะพี่น้องเนาะ คอยลุยกัน สิบ่ได้อีกจักดอกสองดอกบ่ โอ้ย ก็สิว่าบ่าวมีดอกเดียวคักเลยโถ่เว้ย สิได้ฟ้าวไปศรีสะเกษพี่น้องผม หลังจากพาพี่พาน้องเก็บเห็ดแล้ว ยามเห็ดแล้ว ไปเบิ่งเห็ดปวกอยู่ทางศรีสะเกษว่ามันหลายบ่หลายเนาะครับเนาะ ได้ยินพี่ได้ยินน้องเพิ่นว่าเก็บไว้อยู่ว่าซั่น บ่าวมีก็คือสิบ่ได้ไปเก็บ คือสิได้ไปถ่ายนั่นล่ะ นี่เด้ดอกหนึ่ง เห็ดหยังซั่น บ่แม่นเห็ดกินดอกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย คือสิแล้วแล้วล่ะพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ดอกเดียวคอรอ ดอกเดียวคอรอพี่น้องผม พบพ้อกันตรงกับวันที่ 4 สิงหาคมเนาะพี่น้องเนาะ พ.ศ. 2563 เพราะว่าหยัง บ่าวมีสิได้ฟ้าวไปศรีสะเกษพี่น้องผม สอดแจ้งมับก็คิดว่าสิพากันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นเห็ดอยู่ศรีสะเกษกันว่ามันสิมี มันสิได้ เฮาได้หาบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย บ่หมานก็บ่หมานโพดเด้อ ดอกเดียวโพดดอกเว้ย